ผมอยู่กับดินวอล์กด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ดินจะมาทำอะไรบ้างครับ
วันนี้ผมจะตามบังนี่แหละ
<laughs> เป็นไงครับดิน
ได้อยู่ครับได้อยู่ ต้องปรับข้อมืออีกนิดนึงครับ
น่านอนมากนะครับ นุ่มครับอยากนอนเลยครับอัสสลามุอะลัยกุมครับคลิปนี้ผมอยู่ที่มัสยิดอัลมุบารอกจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้ผมเนี่ยร่วมกันกับเติมทิพย์มาในโปรเจกต์เติมทิพย์ปันรอยยิ้มแต้มความสุขคู่ครัวร้านจะบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าเติมทิพย์เขาอะร่วมกันสนับสนุนกับชุมชนแล้วก็จิตอาสามาทาสีปลูกต้นไม้ ซึ่งเราจะไปอย่างเงี้ย5มัสยิดทั่วประเทศเลยโดยที่แรกเนี่ยเราจะเริ่มต้นกันที่อุดรที่นี่ก่อนนะครับแล้วก็เมื่อกี้ข้างในพี่ๆเขาเริ่มลอกท่อกันแล้วไปเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยกัน นี่ครับแล้วตอนนี้ก็คือผมอยู่กับดินวอล์กด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ดินจะมาทำอะไรบ้างครับ
วันนี้ผมจะตามบังนี่แหละ จะมาลอกท่อทาสีปรับปรุงครัวทำอาหารเลี้ยงปาร์ตี้กันครับ
เปลี่ยนหลังคาด้วยไหม
ไม่แน่ก็อาจจะเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนโดมเลย
เปลี่ยนโดมเลยทาสีเดี๋ยวดินขึ้นไปเลยนะ ดินเยอะเหมือนกันนะครับ
มันช่วงระยะเวลานานและช่วงรอมฎอนเราล้าง
มันสะสม
ตรงนู้นแล้วมันก็ไหลลงมานี่
คือมันมีเศษดินเศษปูนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับเศษปูนแล้วก็เศษอาหาร มันจะมากองรวมกันแล้วทำให้เกิดกลิ่นเหม็น
แล้วก็โซนหน้ามัสยิดตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่เขาตั้งใจจะมาบูรณะนะครับเพราะว่าของเดิมเดี๋ยวผมให้ดูกระเบื้องเขาอ่ะจะเป็นคอนกรีตนะครับแล้วก็เขาตั้งใจจะปูเป็นกระเบื้องเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ถัดไปก็จะเป็นที่อาบน้ำละหมาดนี่อันนี้ก็เป็นรอยที่เริ่มทำไปได้ครึ่งนึงแล้วมาเดี๋ยวเรามาช่วยกันถ้าตรงนี้ไม่พอมาเติมนี่ครับ สรุปมาช่วยหรือว่ามาเป็นภาระครับ
อาชีวะ
เรียบร้อย1แผ่นนี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในมัสยิดนะครับอยู่ในตัวมัสยิดเลยสลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ผมเห็นมีพี่น้องมุสลิมมาละหมาดญะมาอะห์กันเยอะพอสมควรแสดงว่าย่านนี้มีพี่น้องมุสลิมเราเยอะครับ
เดิมทีเดียวตรงนี้เนี่ยไม่มีเลย
ครับ
นะครับคือเป็นชุมชนตรงนี้เขาเรียกว่าที่ตั้งก็คือบ้านหนองหมื่นเท้า
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีตรงนี้มันจะเป็นนาผืนนาทั้งหมดเลยผู้ใหญ่ก็มามองกันว่าในอีสานเรามันไม่มีชุมชน
ครับ
ที่มีบ้านโรงเรียนมัสยิดเนาะเหมือนที่กรุงเทพที่ใต้ก็เลยปักหมุดกันนะครับว่าจะตั้งชุมชนมุสลิมต้นแบบภาคอีสานขึ้นก็พัฒนาส่งต่อมาตอนนี้มีจากหลังแรกเมื่อปี 2538 ปัจจุบันมีจะ 20 ครอบครัวแล้ว นะครับ
สวัสดีครับพี่ยามนี่ครับอันนี้คือพี่ๆจากเติมทิพย์มาทำโปรเจกต์ในครั้งนี้ด้วยนะยกกันมาทั้งบริษัทเลยใช่ไหมครับพี่
ก็มาเกือบทั้งทีมครับเหมือนช่วยเหลือนะมาช่วยบูรณะละกันนะทำให้มันดีขึ้น
ขอบคุณมากๆ
ให้มันสวยงามให้น่าอยู่จุดนี้เนี่ยจะมีการทาสีเครื่องเล่นเด็กมีปลูกต้นไม้นะครับแล้วเดี๋ยวมีทาสีเสาธงด้วย
เปลี่ยนสีเขาเป็นสีอะไรดีครับพี่
ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวขอดูก่อนเราเอามาลงมาดูก่อน
ได้ครับ
สีอะไรดี
เอาธงลงมาเลยนะ
เดี๋ยวเขาจะเอ็นลงมาตรงนี้เลย เดี๋ยวเรารอลุ้นกัน
ครับผม
ทาสีเสาธงเป็นยังไง
นะครับอันนี้ก็คือเป็นโซนที่เขาจะปลูกต้นไม้กันซึ่งของเก่าเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะมันบางต้นมันก็เหี่ยวแห้งอะไรเงี้ยแล้วก็คืออันนี้ก็คือเป็นต้นใหม่เขียวชอุ่มเลยเอาจริงพื้นที่โรงเรียนเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเป็นพื้นที่กิจกรรมให้กับเด็กๆอะเนาะ เราก็ต้องแบบเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเขานะครับคือการที่จะมาถึงวันนี้มันไม่ได้แบบว่ามีแค่วันนี้คือมันมีการวางแผนกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าแบบเราจะทำอะไรมีการเข้ามาคุยเข้ามาดูเข้ามาแบบเช็คพื้นที่อะไรเงี้ยว่าเขาขาดเหลืออะไรเรียบร้อย นี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเพลครับ
คุณเพลเจ้าหน้าที่จากเติมทิพย์นะครับอันนี้กำลังทำอะไรครับ
ครับผม กำลังเติมปุ๋ยครับผม
เติมปุ๋ย
ใช่ครับ
วันนี้ถามความรู้สึกนิดนึงมาทำที่นี่รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้รู้สึกดีใจครับแล้วก็หวังว่าเด็กๆที่กลับมาเปิดเทอมนะก็จะได้มีความสุขเห็นอะไรใหม่ๆ
ครับ
แล้วก็เห็นดอกไม้สวยๆที่กำลังจะออกผลนะครับ
ในของเล่นใหม่แล้วก็มุมสีเขียวของโรงเรียนคือตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เขาจะปรับภูมิทัศน์ปรับสีใหม่ด้วยนะเครื่องเล่นน้องๆนะครับคือมันขึ้นสนิมแล้วอะสีเก่ามันก็เริ่มลอกอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับผม
เชือกจับเชือกหน่อย
โอเค ผมว่าไม่ได้หนักมากนะครับเพราะว่าคนที่หนักๆอยู่ตรงโคน
คล่องเลยบางวันนี้อะ
ท่าประมาณนี้ใช่ไหม
บางวันนี้คล่องเลย
ครับผมเป็นคนชอบขัดครับขัดขา ขัดขาเพื่อนบ่อย นี่หลังจากที่เราเอาเสาธงลงก็ทาสี ใหม่นะครับหลังจากที่ใช้ กระดาษทรายขัดไปทีนึง เอาจริงทุกคนนี่คือเขาแบบขยันขันแข็งจริงจังมากเลยนะครับแบ่งหน้าที่กันเป็นทีมและโซนนี้ก็คือเป็นอีกโซนหนึ่งของมูลนิธินะครับเป็นเดิมเป็นห้องเก็บของครับบาง
ครับ เป็นห้องเก็บของ พอเติมทิปมาสนับสนุนก็เลยบอกว่าให้รีโนเวทปรับปรุงซ่อมแซมได้ แล้วก็บอกว่าความจำเป็นเราคือเรื่องของครัวนะครับ
โอ้สวยเลยอ่ะเหมือนคาเฟ่เลยบาง
อ่า เหมือน
สีเสือทาเหมือนคาเฟ่เลยแล้วก็อันนี้เป็นชั้นวางก็คือทาสีเปลี่ยนใหม่ให้ด้วย
ชั้นวาง ใช่ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงค์ล้างจานโต๊ะที่เขาจะมอบให้
ครับ ครับ
ซิงค์ก็เดี๋ยวช่างก็จะมาติดตั้ง
โต๊ะหน้าขาว
โต๊ะหน้าขาวใช่
อะไรพวกนั้นเนาะ สำหรับลานสนามของมูลนิธินะครับตรงมูลนิธิเนี่ยเขาก็จะเทหญ้าใหม่และเนี้ยคือกำลังเซาะหน้าดินเก่าอยู่อันนี้ก็คือใส่ปุ๋ย เพราะว่าเวลาเราเทหญ้าไปอ่ะมันจะได้ เป็นอาหารให้กับหญ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เขาเอาหญ้าเรียงกันนะครับทับหน้าดินจากที่เราแบบเซาะเรียบร้อยแล้วคือกลายเป็นแบบพื้นที่สีเขียวไปเลยอ่ะตรงเนี้ยเพราะผมเข้าใจมาตลอดเลยว่าหญ้าพวกนี้คือมันต้องแบบลงเมล็ดอะไรเงี้ยซื้อเป็นแบบแผ่นสำเร็จแบบนี้มาเลย นี่ครับผมขอพักแป๊บนึงนะพามาดูตรงนี้หน่อยได้กลิ่นหอมๆนี่กำลังทำเมนูอะไรครับมะอันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
ไก่ย่างค่ะ
เป็นเมนูไก่ย่าง
ค่ะ
นี่อร่อยมากนะต้องบอกว่าวันนี้เราทำหลากหลายเมนูนะมานะอ๋อนี่เคล็ดลับความอร่อยของเขาใช้ผงปรุงรสเติมทิพย์รสไก่ ในการที่จะหมักไก่นะครับเอาจริงรสไก่นี่เป็น standard เลยนะใช้ปรุงได้หลายเมนูเลยนี่ครับเดี๋ยวผมลองทำตำลาวให้มาสอนนะเป็นสูตรอีสานแท้ๆเด้อ
อีสานของแท้
พริกนี่คือใส่ตามใจเลยนะมะ
ตามใจชอบ สิมักเผ็ดมักบ่เผ็ดใส่ได้ตามใจชอบ
แล้วก็ใส่อะไรต่อครับ
ใส่อันมะเขือเทีย
ใส่มะเขือเทศ
ตัดลง
มีอยู่ใสอ่ะ
นี่อยู่นี่ ระวังมือเด้อ
นี่
ตัดลงตัดลง
อย่างนี้นะมานะ
ตัดลง
ต่อไป
น้ำผักเน่า เติมพริก
อ๋อนี่มะนาวเขาใช้น้ำมะนาวของเติมทิพย์นะครับ
น้ำมะนาวเติม
เพิ่มความเปรี้ยวแบบจัดจ้าน
แซ่บ
นี่เราใส่ซ้อนหนึ่งนะ
ใส่ซ้อนหนึ่ง
นี่ สองซ้อนนะ
สองซ้อนสองซ้อน
มันจะสองซ้อนมันจะเปรี้ยวนะ
สองซ้อนเป็นยังไม่เป็นยัง
นี่ต่อไป
ทีนี้ใส่นี่เลย
ใส่มะละกอเลยนะมานะ
คลุกเลย มะละกอก็จะมี ส้มคือสีงาม
มีแค่วัตถุดิบเติมทิพย์นี่ทำอาหารครบหมดเลยนะมานะสูตรนี้ผมทำขายที่กรุงเทพได้ไหมเนี่ยมะ
ได้จ้ะ
ได้เลยนะมะไม่หวงสูตร
ไม่หวงสูตรจ้ะ
ไม่หวงสูตรเรียบร้อยแล้วแซบอีลีเดอร์ นี่แซบอีลีเดอร์ ตำลาวมาลอง อันนี้ก็คือเราจะทำอะไรนะครับ
ข้าวหมกไก่ค่ะ
ทำข้าวหมกไก่นี่ซึ่งเคล็ดลับความอร่อยของเขาก็คือตัวนี้เลยเติมทิพย์รส ผงทำข้าวหมกไก่นี่ ใส่ไปเลยนะครับ เอาจริงทำไม่ยากนะมีผงเติมทิพย์สูตรทำข้าวหมกไก่นี่ก็คือจบเลย
ครบรสอร่อย
นี่ แล้ววันนี้เราได้แม่ครัวกลางจากมัสยิดกลางจังหวัดอุดรมาด้วยนะ นี่ซึ่งสัดส่วนนะครับก็1ซองต่อ4เสิร์ฟ4เสิร์ฟคือ4โลเงี้ยครับ
สี่
4จาน4เสิร์ฟก็คือ4จานนะครับ
คืออันนี้สามารถเอาไปหุงข้าวต่อได้เลย
ใช่เราหมักไก่ไว้แล้วสามารถหุงข้าวต่อได้
เอาน้ำเนี้ยไปหุงข้าวต่อ
วิผงเขาหอมมากเลยนะบาง
หอมมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้คือเมื่อก่อนคือเรากว่าจะได้ทำข้าวหมกยากเนาะเดี๋ยวนี้คือมีผงปรุงรสเติมทิพย์ แล้วจบเลยนะโอเค หมักนี้ไว้15นาทีนะครับ คือพอเราหมักเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยเราไปใส่น้ำแล้วก็ใส่ลงข้าวก็คือพร้อมกินรอกินได้เลยนะครับผมเพิ่งเคยทำนะเนี่ยคือคิดมาตลอดว่าข้าวหมกจริงๆมันทำยากเพราะมันมีเครื่องเทศมีหลายขั้นตอนอ่ะ คือใครจะใส่เป็นข้าวหอมปกติก็ได้หรือข้าวสามสีก็ได้เนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังละหมาดวันศุกร์นะครับซึ่งเติมทิพย์เนี่ยเขาก็มาทำอาหารเลี้ยงให้กับน้องๆที่ละหมาดวันศุกร์วันนี้นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะอันนี้ก็คือเป็นเมนูของเขาที่ทำเสร็จเรียบร้อยมาเลี้ยงอาหารก็จะมีแกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้ อันนี้ก็คือพี่ๆน้องๆมุสลิมชาวอุดรเขาก็มาละหมาดเขาก็มานั่งกินอะไรกันที่นี่นะ เป็นไงครับบัง
โอ้ครับอร่อยครับ
อร่อย
เนี่ยบางก็คนที่นี่
อีสานครับอุดรนี่
อ๋อเป็นคนอีสานเลย
อยู่ที่ประจำเลย
ถ้างั้นสอนผมหน่อยได้ไหมครับภาษาอีสาน
แซ่บอีหลี
อร่อยมั่นใจใช้เติมทิพย์อันนี้ภาษาอีสานว่าอะไรนะครับ
กินทีไรก็อร่อยแซ่บอีหลี
อ๋อกินทีไรก็อร่อยแซ่บอีหลีนะ
แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลี
แซ่บเด้อแซ่บเด้อโอเคยาซาก็รอครับ
ครับผมครับ
กินไงครับบิสมิลลาห์
ต้องปั้นข้าวเหนียวแล้วก็จิ้ม
อันนี้เป็นขนมอินโด บังกำลังจะกลับเลยอย่าเพิ่งไปครับบัง นี่ผมมีของมาให้บังครับ ผงปรุงรสเติมทิพย์รสไก่รสต้มยำอันนี้ฝากไว้หน่อยครับ เป็นเคล็ดลับความอร่อยติดครัวครับบังเป็นผงปรุงรสเติมทิพย์รสไก่อันนี้รสต้มยำครับเผื่อบัง อันนี้ให้ฟรีครับอันนี้เป็นรสไก่เติมทิพย์อันทำเวลานะครับเอาเป็นว่าการมาปันรอยยิ้มแต้มความสุขให้กับพี่น้องมุสลิมมัสยิดอันมุบาล็อกจังหวัดอุดรธานีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วตามความตั้งใจของพวกเราทุกคนทีมงานเติมทิพย์แล้วก็พี่น้องในชุมชนจิตอาสาคืออย่างโซนมัสยิดตรงนี้เรามีการปูพื้นกระเบื้องใหม่เลยนะครับทั้งผืนเลยนะทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าเพราะของเดิมอ่ะมันเป็นรอยแบบกระเบื้องแตกอ่ะมีการให้มีพื้นที่สีเขียวเป็นไม้ดอกโซนโรงเรียนสายธรรมวิทยาอันนี้ก็คือมีการทาสีเครื่องเล่นเด็กบ้านเด็กๆที่น้องเขาเล่นทำกิจกรรมกันอ่ะของเดิมที่สีมันถลอกอันนี้ก็คือทาสีใหม่หมดเลยดูแบบสดใสขึ้นมาเลยอ่ะเขามีการเอาเสาธงอ่ะลงแล้วก็ขูดกระดาษทรายรวมถึงทาสีใหม่เอี่ยมเลยเรียกว่าน้องๆนี่ได้ของใหม่ไปเลยนะโซนมูลนิธินะครับอันเนี้ยจากของเดิมที่เขาไม่มีโรงครัวเขาใช้พื้นที่ห้องเก็บของอ่ะก่อกำแพงเป็นห้องปิดรวมถึงมีการทาสีทาชั้นวางของใหม่เป็นห้องครัวแบบเปลี่ยนลุคไปเลยรวมถึงพื้นที่ด้านหน้าที่ของเดิมมันเป็นดินเป็นทรายน้องๆเล่นกิจกรรมกันอ่ะดินมันฟุ้งขึ้นมานะครับแล้วก็เขาก็เลยมีการปูพื้นหญ้าสนามใหม่เป็นพื้นที่สีเขียวน้องๆเล่นได้แบบสนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วยเรียกได้ว่ามารอบนี้พี่ๆอ่ะเขาตั้งใจมามอบให้จริงๆรวมถึงเขามีการมอบของใช้ของจำเป็นให้กับคณะกรรมการสับบุรุษของมัสยิดด้วยไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานโต๊ะหน้าขาวรวมถึงวัตถุดิบปรุงรสของเติมทิพย์ของเขาและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องขอขอบคุณเติมทิพย์ที่มาสนับสนุนและชวนผมมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้คลิปหน้าจะพาไปมัสยิดไหนต่อและทำอะไรบ้างรอดูเลยครับ